มาพูดถึงเรื่องของผมกับดาราผู้ชายสมัยก่อนก็จะแค่เอาเซตตัดผมเนียบๆใช่ไหมเป็นเขาเรียกเทรนด์แต่ล่าสุดการทำสีก็ถือว่าเป็นกระแสที่มาแรง
ครับ ว่ายังไง อืม ครับ
แต่ไมค์พิรัชต์เนี่ยดูเหมือนจะมีปัญหากับเรื่องของการทำสีผมอย่างโชคโชน
ทำเยอะไง
เดี๋ยวไปถามกันซิว่าปัญหาที่เจอคืออะไร นึกถึงดาราหัวสีคนแรกๆตั้งแต่สมัยก่อนนู้นก็ต้องนึกถึงนี่ค่ะน้าเน็กเกตเสพสวัสดิ์ปาละกวงนะคะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ว่าใครก็ตามใจตัวเองนะคะลุกมาเปลี่ยนสีผมเป็นผมแดงผมทองชมพูเขียวกันเป็นแถวไม่เว้นแต่พระเอกขวัญใจไม้พิรัตน์ที่จัดหนักสารพัดสีนะคะชนิดที่ว่าถ้าไม่หล่อพอก็อาจมีพังยับเยินได้ดีไม่ดีอาจจะโดนกระแสวิจารณ์อีกนะคะแต่ใครจะไปรู้ว่ากว่าที่จะได้ทำสีผมแต่ละสีของไม้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่คิดจะทำก็ทำได้เลยมันจะต้องมีการเตรียมงานใหญ่และต้องผ่านมติที่ประชุม
จริงๆอันนี้เนี่ยคือถ่ายละคร แล้วก็กำลังคิดว่าชีวิตนี้คงไม่น่าทำอีกแล้วเพราะว่าผมขาดร่วง <laughs> ผมเป็นคนชอบอ่านการ์ตูนอะไรเงี้ยฮะแล้วคือสีผมเนี่ยเป็นสีโปรดของผมอะไรเงี้ยครับผม ฮะก็จะมีขาวเทาทองอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าคือตอนนี้ผมเดี๋ยวจะกลับเป็นคนธรรมดาก่อน <laughs> เดี๋ยวรอถ่ายละครเสร็จปิดกล้องปุ๊บผมก็จะกลับเป็นสีดำน้ำตาลหรืออะไรเงี้ยครับเลือกสีผมผมไม่ได้เลือกเองครับต้องมีการคุยกับทีมงานแล้วก็ ทำบทสรุปข้อสรุปว่าทุกคนโอเคหรือเปล่าในที่ประชุมแล้วก็ เลือกสีเพราะว่ามันต้องใช้ทำงานยาวอะไรเงี้ยครับ
บางทีทำสีอ่อนมาหน้ามันจะดูแย่อย่างเงี้ยเรามีวิธีการปรับปรุงหน้าหรือดูแลยังไง
ก็เวลาถ่ายน่าจะอยู่ที่การแต่งหน้าครับผมฮะผมว่านะฮะ ก็หน้าผมก็แย่ขึ้นทุกวัน
นะครับงานนี้เนี่ยหนุ่มไม้ก็เอ่ยปากแล้วนะครับว่าคงไม่ทำสีผมแล้วเพราะว่าผมเนี่ยร่วงบ่อยเกินไปครับลองนึกเล่นๆนะครับว่าถ้าเกิดไม้เนี่ยไม่มีผมแบบนี้จะเป็นยังไงครับ
นี่จะ Photoshop ก็ให้เนียนเดี๋ยวเหมือนโฆษณาแชมพูที่ถ่ายกับนักฟุตบอลนะโอ้โห
เป็นไง
ไม่เนียนเลย
เขาตั้งใจหรือเปล่า
ให้รู้ว่า Photoshop นะอะไรอย่างเงี้ยเหรออย่าเลย
ใช่ใช่